นี่นะพี่น้องหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นก้อนประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมแบทบรรทมนะครับบ้านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องหนูเข้ามากัดสายไฟนะครับกัดเสื้อผ้าแล้วก็มาคุ้ยเคียอาหารเนาะพี่น้องอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับแบทสิเฮ็ดยาฆ่าหนูแบบได้ผล 100% นะครับทั้งกินแล้วก็ตายหรือว่าได้กินแล้วก็หนีกระเจิงนะพี่น้องเห็นผลจริง 100% นะครับสิมีอิหยังแน่นะครับส่วนผสมที่ใส่หยังแน่เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมในคลิปเนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องนะครับโอเคเดี๋ยวโอเคนะครับพี่น้องอันนี้คือส่วนผสมที่เราต้องใส่นะครับอันแรกก็จะเป็นพวกเหยื่อล่อนะครับใส่เป็นพวกขนมทั่วไปได้เลยนะครับพี่น้องยี่ห้อใดก็ได้นะครับผม แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของยาพาราเซตามอลเนาะพี่น้องนี่นะครับตัวนี้นะครับเฮ็ดให้หนูเวลาหนูมากินนะครับมันสิเหมือนได้รับยาเกินขนาดนะสามารถแบบหัวใจวายได้จังซี่นะพี่น้องสามารถตายได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็อีกตัวนึงนะครับจะเป็น ผงเบกกิ้งโซดาเนาะพี่น้องนี่ เบกกิ้งโซดานะครับกลิ่นเขากะฉุนอยู่แล้วนะครับ มีคุณสมบัติในการไล่หนูอยู่แล้วเนาะพี่น้องโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับ เดี๋ยวเราสิมาโขลกขนมนะพี่น้อง นี่ครับ ขนมเราไปตำก่อนนะครับ ใส่เป็นแบบคล้ายๆพวกแครกเกอร์ครับทั่วไปนะครับ นี่นะครับก็จะละเอียดประมาณนี้นะพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราโขลกตัวยาพาราเซตามอลนะครับ นี่นะครับ เราผสมลงไปเลยพี่น้อง ผสมลงไปในเหยื่อล่อเราเลยนะครับ นี่ครับ ก็คลุกให้เข้ากันเนาะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราสิมาเติมไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเบกกิ้งโซดานะครับ สัดส่วนกับประมาณนี้พี่น้องนี่นะครับ ก็คลุกให้เข้ากันเนาะพี่น้อง นี่ครับลองคลุกให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำสักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพื่อให้มันปั้นได้นะครับ เริ่มข้นแล้วครับ มันจะเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับ เบิ่งดูพี่น้องแมวก็หิวข้าวนะครับ เห็นอันตำมันนี่นึกว่าสิเฮ็ดแนวกินให้กินแต่ดูพากันมาวนแล้ว นะครับน้อง หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราสิมาปั้นเป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ปั้นเป็นก้อนจั่งซี้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ปั้นเป็นก้อนจั่งซี้เลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดเป็นก้อนออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สินำไปวางตามจุดต่างๆเนี่ยครับ ที่เราเห็นร่องรอยของหนูเข้ามาเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นพวก ตามห้องเก็บของนะครับ ห้องครัว ถังขยะจั่งซี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปวางตามจุดต่างๆกันพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง หลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นก้อนประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราสิไปวางตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราคิดว่ามีหนูมาอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ้านผมส่วนมากจะเป็นหม้องเก็บของเนาะพี่น้อง หม้องที่เราเก็บข้าวสาร หม้องเราเก็บ พวกเครื่องไม้เครื่องมือมันก็จะรกๆแหน่ แล้วก็จะ มีแหล่งอาหารมันพร้อมพี่น้อง บางทีพ้อเป็นรังเลยเดะอยู่นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวผมสิวางไปเลยนะครับ นี่วางไว้ข้างๆนี้เลยนะครับ ว่าเราเก็บข้าวสารพวกหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องนี่ มากัดตามกระทรงกระสอบขาดหมดเดะนี่ยามเพิ่นมานะครับ เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง เพราะว่า ส่วนผสมของยาพาราเซตามอลเนาะ มันสิเฮ็ดให้หนูหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ สามารถตายได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาหนูได้กลิ่นเบกกิ้งโซดาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่กล้ากลับมาอีกเลยนะครับ เพราะมันจะเหม็นแรงนะครับสำหรับหนูเนาะพี่น้อง
เป็นจั่งใดแน่นะครับพี่น้องสำหรับยาฆ่าหนูนะครับ สูตรเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง พี่น้องสามารถเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งได้นะครับ แต่ว่าแบตลองเฮ็ดเบิ่งแล้วได้ผลจริงเนาะพี่น้องเฮ็ดง่ายแฮงนะครับผม คลิปนี้นะครับแบตก็หวังว่าสิได้ประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งแล้วก็สามารถเฮ็ดตามได้นะครับ คลิปต่อไปแบตสิเฮ็ดอิหยังนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปเลยนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ